อยู่ไกลๆนะคะ อันตรายยิ่งชีพนะคะ อันตรายยิ่งชีพนะคะ อันตรายยิ่งชีพปล่อยมาเลย
ปล่อยไหลมาเลยครับ ปล่อยไหลมาเลย
ปล่อยมาเลยค่ะ ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลยพี่
ก็เป็นอย่างนี้ยพอพอไม่ต้องให้
ระวังระวัง ปล่อยเลยค่ะปล่อยมาเลยปล่อยมาที่สภ.เมืองนนทบุรี
แหวกแหวกทางให้เขาเดินด้วย เดินเลยครับ ขอมั่งพี่ขอมั่งขอมั่งระวังหลังระวังหลัง ระวังหลังนะครับบันไดบันไดครับ แหวกแหวกทางให้เขาเดินด้วย
ระวังระวังต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับ
โต๊ะข้างหลัง
กระติกเตรียมอะไรมาไหมคะ
ระวังต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับ
ต้นไม้ต้นไม้กระถาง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 
แตกแล้วแตกแล้วต้นไม้ตำรวจแตกแล้วนักข่าวนะคะใครทำต้นไม้ตำรวจ.